กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มันอยู่กับสองสามสองเก้าทีวีนะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีนะครับผมซึ่งเป็น แมว ใช่แมว ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มันสามารถรับได้ใน iOS นะครับผม เฉพาะ iOS นะครับผม ซึ่งวิธีการรับผมมี ผมดูจากช่อง YouTube หนึ่งนะครับผมซึ่งเขาทำในโทรศัพท์นะครับผมหากใครอยากดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิป ของ ช่องนั้นให้นะครับผมซึ่งวิธีการรับกระเป๋านะครับผมนี่จะเป็นกระเป๋านะ
Wow.
ซึ่งมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ซึ่งวิธีการรับนั้นท่านผู้ชมต้องไปโหลดแอปนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่า เราต้องทำการโหลดแอปนี้นะครับผมมันเป็น Phoenix Box อะไรอ่ะ เออก็นั่นแหละซึ่งแอปนี้นะครับผมเราต้องทำการโหลดมาก่อนนะครับผม พอเราโหลดแล้วครับผมก็ทำการ กดเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราโหลดเสร็จแล้วครับผมเราทำการเข้าไปนะครับผม พอเราเข้าไปเราทำการกดตรงข้างล่างนะผมแล้วก็พิมพ์คำว่า A B O U บุต อ่าไม่ใช่ ทำการพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม นี่ มันจะขึ้นแบบนี้แล้วครับผมทำการกดต่อไป หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นมองไปข้างบนจะเห็นคำว่าค้นหาให้ท่านผู้ชมนั้นทำการ กดแล้วก็ทำการใส่ลิงก์แบบนี้นะครับผมอ่าแป๊บหนึ่ง โอเคทำการกดที่คำว่าค้นหาทำการใส่ลิงก์นี้ครับผมนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค นี่ทำการกดคำว่าค้นหาแล้วทำการกดใส่ลิงก์นี้ครับผม แล้วเราทำการกด ด้านบวกตรงทางด้านซ้ายนะครับผมกด นะแล้วทำการใส่ลิงก์นี้เหมือนเดิมนะครับผม เอาวางลงไปนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทำการไปกดคำว่าภาพตันกะเนี่ยครับผมทำการเป็นเลือกสตริง นี่ แล้วทำการป้อน เอ่อลิงก์นะครับผมอ่าผมจะป้อนให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่ง ให้เราทำการป้อนลิงก์นี้นะครับผมอ่าวางเข้าไปเดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมอ่าใต้ในคลิปแล้วเออนั่นแหละ ทำการกดคำว่าสร้างเลยนี่ ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยผม ยังไม่เสร็จ
Wow.
แต่หากจะรับได้ก็ให้กดไอ้ตรงข้างล่างนะครับผมที่เป็นคล้ายๆช่อง นั่นแหละ นั่นแหละเออทำการกดคำว่าบวก แล้วก็ทำการใส่ลิงก์ที่เราต้องรับของนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคทำการใส่ลิงก์ที่เราต้อง รับของนะครับผม เมื่อเราทำการใส่ลิงก์แล้วครับผมนี่ทำการกดเลย กดลิงก์นั้นที่เราใส่นะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้ และไอ้ตรงข้างแต่อันนี้ผมรับแล้วนะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะขึ้นสีเขียวให้ท่านผู้ชมรับได้ฟรีๆไปเลยไม่ต้องเข้าไม่ต้องใช้ iOS นะครับ พี ซี นั่นก็จะทำได้นะครับผม อ่าโอเค อ่า เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรับของฟรีนะครับผมเป็นกระเป๋าแมวน่ารักมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม ก็มันเป็นไอเทมที่สามารถรับใน iOS ได้นะครับผม แต่อันนี้ผมทำใน Android นะครับผม ซึ่งลิงก์ที่ผมใส่นะผมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมพร้อมกับคลิปช่องของช่องของของใครเนี่ยแหละ ที่ผมไปดูมา ก็ต้องขอขอขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมกดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ว้าว สวยมาก วิธี